เราจะมารีวิวหนังสือที่ actually เหมือนเปลี่ยนวิถีชีวิตพวกเรานิดนึงเนาะ
เฮ้ยพออ่านแล้วไอ้เชี่ยกูมี motivation ว่ะในการที่จะทำอะไรในการที่จะคิด
เข้ากับชีวิตกูในตอนนั้นแบบสัตว์
มาก
มันไม่มีอะไรที่มันเป็น original มาตั้งแต่แรก
มันมีคนบางคนที่เราไม่ว่าคุยเท่าไหร่แม่งก็ไม่เข้าใจเขา
มันทำให้กูกลับมาคบกับเขาอีกครั้งเพราะหนังสือเล่มนี้
เก๋เหมือนกันไว้หนังสือเล่มนี้
ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว
ไหนเล่าสิ อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
ปกติเราจะคุยเรื่องรีวิววันนี้ก็รีวิวเช่นกันแต่เป็นหนังสือนะคะก็จะมีความรู้หน่อยๆนะ
ซึ่งปกติพวกเราไม่ได้เป็นคนถนัดในการรีวิวหนังสืออะไรขนาดนั้นนะเว้ยแต่หนังสือที่เราเลือกมากัน3คนน่ะเนะพูดได้เลยว่ามันเป็นหนังสือที่
อืม
actually เหมือนเปลี่ยนวิถีชีวิตพวกเรานิดนึงเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
มึงเป็นคนอ่านหนังสือแบบปกติ
กูเป็นคนอ่านหนังสือน้อยมาก
same มึงอะ
จริงเหรอเมื่อก่อนกูเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมากๆ
อยากการ์ตูนหรือ
ๆกูเชื่อว่ามันเยอะ
กูซื้อ
เปล่า
การ์ตูนด้วยแต่ว่ากูไปงานหนังสือทุกปีเลยแล้วจะเป็นงานที่กูรู้สึกเหมือนเฝ้ารอและพลาดไม่ได้
แล้วเราล่ะไม่
ไม่อะ
เพราะฉะนั้นหนังสือที่เนกับหยิบเลือกมาน่าจะเป็นหนังสือไม่กี่เล่มที่ actually อ่านจบ
ของกูนี่มีไม่จบอยู่ในนี้ด้วย
เอาเหมือนกัน ทำความเข้าใจได้ 3-4 บทก็รู้สึกดีแล้ว
แต่เปลี่ยนชีวิตไหมเปลี่ยน
เปลี่ยนมาอันนี้เป็นหนังสือ
เปลี่ยน
Steal Like an Artist นะคะปาดา
เอาไม่เอามาด้วย
ไม่เอามาด้วย
ว้าไปกันใหญ่แล้วรีวิวหนังสือที่ไม่เอาหนังสือมา
ที่ไม่เอามา
คือหนังสือเล่มนี้กูเอาไปอยู่บ้านเรือนหอแล้วเป็นเล่มแรกที่อ่านจบแล้วก็เป็นการเปลี่ยนความคิดในมุมเด็ก
โอเค
art ของกูไม่จำเป็นต้องเป็นเด็ก art อย่างเดียวก็ได้เนาะทำครีเอทีฟหรือนู่นหรือนี่คือเขาบอกว่า
อืม
Steal an Artist จบตรงตัวมึงจะขโมยไอเดียมาจากคนนู้นคนนี้หรือขโมยอะไรที่มันน่าสนใจของสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้มาแล้วและ adapt ให้มันเป็น original ของมึงยังไงงง
อ๋
อ๋
ปะ
อ
เพราะว่าตอนเด็กอะกูคิดมาตลอดว่าโหยคงดีเนาะถ้ากูเป็นคนคิดแบบปิกัสโซได้อยากเป็นคนแรกของอันนี้จังอยากเป็นคนแรกของอันนั้นจังแต่หนังสือเล่มนี้มันบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็น
อ นึกออก
original มาตั้งแต่แรกส่วนใหญ่งานสร้างสรรค์คือการหยิบจับมาแล้วสานต่อให้มันพัฒนาขึ้น
อืม
อืมนึกออก
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหลักการว่าอ๋อโอเคกูไม่ต้องมานั่งเครียดว่ากูจะวาดหนูยังไงให้มันประหลาดประเหลืองไม่เหมือนหนูชาวบ้านเขาเราสามารถไปหยิบจับ artist คนที่เราชอบได้ศึกษาว่าคนที่เราชอบเป็นไอดอลอะชอบอะไรชอบใครอีกเราก็ศึกษาไปเขาจะมีกฎเกณฑ์เลยว่าเราลองคอปปี้ได้แต่ว่าอย่าคอปปี้คนเดียวสมมติงานมึงกูคอปปี้มึงเดะเลยคือการคอปปี้ละ
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามึงหยิบไอเดีย steal it นะ
เพราะจริงๆมันคืออาร์ตแหละถูกไหม
มันคือ art มันคือหยิบจับหลาย ๆ อย่างมารวมกันแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบนั้น
อ๋อ
และในหนังสือเขาก็ยังบอกอีกว่าโชคดีจังแปลกประหลาดเพราะมนุษย์มันไม่เคยสามารถ copy อะไรได้ exactly 100% อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกูเคยเห็นนะเว้ยคนที่บอกว่าชอบงาน
จริง
ANO แล้วก็วาดรูปทุกอย่างตามกูหมดเลยแต่ออกมาลายเส้นก็บิดเบี้ยวเป็นเขา
และอย่างเงี้ยคือมันทำให้ความคิดมึงเวลาที่มีคนก๊อปปี้มึงแล้วมึงไม่โกรธปะ
ไม่โกรธนะสมมติเนี่ยอยู่ดีเขาก็วาดตัวนี้มาเลยเดๆกูก็รู้สึกเหมือน appreciate ว่าเขาฝึกวาดรูปจากไอตัวนี้ก่อน
อ่าฮะ
เพราะว่าในโรงเรียน art อะเมืองนอกเขาก็จะให้เลือก painting ที่มึงชอบแล้วลองทำให้เหมือน exactly ดูเหมือนกันนะ
อ๋
อ๋อ
เออ ก็เลยเป็นไอเดียที่ว่าโอ้เก๋เหมือนกันไว้หนังสือเล่มนี้ แล้วกูชอบคำหนึ่งของหนังสือเล่มนี้มากคือ fake it until you make it
ว้าว
ปัจจุบันกู actually ยอมรับว่ากู fake it until I make it นะ เพราะว่ากูจบกราฟิก กูไม่ได้สาย paint อะไรเลย งานแรกที่กูได้รับก็คือ เฮ้ย paint กำแพงได้ไหมมึงกูทำไม่เป็น จริงๆกู fake แหละว่ากูทำได้ แต่ fake ไป fake มาจนมันทำได้อะ
จริงๆมันก็คือการที่เราเรียนรู้ที่จะเริ่มลงมือทำจากโอกาสที่คนอื่นให้
ใช่ ในหนังสือก็บอกนะว่า ต้องลงมือทำแล้วมึงจะรู้แล้วไอเดียอื่นๆ มันจะผุดขึ้นมา นี่ค่ะเป็นหนังสือเล่มแรกของเนค่ะ
อ่ะ
ขนลุก
เล่มต่อไป
เอามาเปล่า
เอามาเปล่า
เอามาเอามาเอามา The Secret
ยังไงรีวิวมาดิ
ก็เจอ The Secret แล้วเขาบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดของจักรวาล
ดึงดูด กูชอบมาก ๆ ในไอเดียของเขาเลยเว้ย
ใช่ก็คือไม่มีอะไรเลย basically เขาเชื่อว่าสิ่งที่มึงคิดซ้ำๆอยู่ในจิตใจอ่ะมัน
อ่าฮะ
actually
เกิดขึ้น happen
เกิดขึ้น
อย่างเช่นนะ สมมติมึงคิดว่าปวดท้องจัง มึงคิดอยู่นั่นแหละว่ามึงปวดท้องสุดท้ายมึงจะรู้สึกว่ามึงปวดท้องจริง
เล่มเนี้ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษแต่เนว่าภาษาไทยมันก็มีเนาะ
มี มี
แล้วก็อันนี้มันเป็น story เรื่องราวแต่มันเป็นภาษาไทยแล้ว ก็คือเขาก็จะมีคนมาเล่าต่างๆ ว่าแบบอะไรที่ The Secret เปลี่ยนเขาได้บ้าง ถ้าเกิดเช่นเลยนะ มีผู้หญิงคนนึงชอบไปทำงานแล้วโดนเจ้านายลวนลามหรือได้คนทำงานไม่ดีตลอดอะเพราะว่าลึกๆเขาชอบคิดเหมือนเฮ้ยอย่าให้คนรู้นะเนี่ยว่าจริงๆกูเป็นคนไม่เก่งอะขอให้เจอคนดีเจ้านายต้องเหี้ยแน่ๆเลย คือคิด
จิตปรุงแต่งสั่งไปแล้วว่ามันจะ
negative
ใช่
ต้องไม่ดี
ใช่ว่ามันต้องคนที่ไม่ดี
มันคือใน The Secret เล่มภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรที่มันเป็น don't อะมัน actually it will อะ
อื
อ๋อ
สมมติ I don't want to fail มันกลายเป็น
ม
I want to fail อะ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นน่ะกฎแรงดึงดูดของเขาเขาจะมีวิธีบอกเลยว่าแบบมึงอย่าใช้คำพูดว่า วันนี้จะไปทำงานขอให้อย่าแบบไม่ต้องพูดเลยว่าฉันจะได้
อ๋อ
อ่าใช่ใช่
เขาจะมีกฎเกณฑ์ก็คือขอเชื่อและรับ และอย่า even สงสัยว่ามันจะมาได้ยังไง เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของมึงที่จะต้องรู้เว้ย
อืมมันเป็นหน้าที่ของจักรวาล
กู actually ตั้งแต่อ่านแล้วใช้กฎเกณฑ์เขา กูก็มีอะไรประหลาดเกิดขึ้นเยอะ อย่างที่บีชอบพูดว่า พี่เนะเป็นคนที่ได้อะไรประหลาดโดยมหัศจรรย์ แล้วกูก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆ เหมือนตอนที่พี่ยิปบอกว่ากูเป็นคนไม่โชคดีเรื่องความรัก แต่ตอนนี้ถ้ามึงรู้สึกโชคดี แล้วมึงจะรู้สึกดีเห็นปะแล้วมึงก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ความรักมันดีอะทุกอย่าง
เออ
ทุกอย่างมันดี
มันดี
เออ
ประมาณนั้นแหละค่ะ
คือจริงๆมันเหมือนกับเวลาที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำยังไงให้ไปถึงเป้า
อืม
เออจริง
นึกออกป่ะ
ถ้าเราเชื่อมากๆ เราเห็นภาพนั้นมาก ๆ มันจะได้จริง ๆเออ
มันก็เป็นเรื่องของเฟซแหละเนาะความศรัทธาแต่ไม่ใช่ศรัทธาไปอย่างนั้นเป็นศรัทธา
เนี่ยเดี๋ยว
สถานที่ใครลงมือทำ
ที่ต้องลงมือทำด้วย
อันนี้ไม่ได้ศรัทธาไปอย่างนั้น กูว่าหลังๆนี่มันคงชักจะจริงอ่ะ เพราะหนังสือหลาย ๆ เล่ม อย่างหนังสือเล่มต่อไปก็คือไอ้ที่บอกพูดเรื่องบวกเรียกโชคดี
มึงเป็นคนซื้อหนังสือประมาณนี้หมดเลยเนาะ
ประมาณจิตวิทยาหมดเลยใช่
เออแล้วจริงๆมึงเป็นคนชอบอ่านหนังสือประมาณนี้ไหม
อ๋อ
ชอบประมาณนี้แต่เป็นคนไม่ค่อยชอบ self love self love เวลาเขาเขียนไปอ่ะ เคยบอกตัวเองหรือยังว่าเธอเป็นคนสวย
เออ
กูบอกตลอดเลย เคยบอกตัวเองหรือยังว่าเธอโชคดี กูทำแล
ก็บอกแล้ว
้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อหนังสือใดๆมาสอน
ไม่เอากูรักตัวเองมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ต้องอ่านการเสียสละและการให้มากขึ้น
เออ
อ่า เรื่องนี้มึงจะพูดว่า
กูจะสื่อว่ากูคิดว่าหนังสือจิตวิทยาหลายๆอย่างตอนนี้มันเกี่ยวกับการพูดเรื่องบวกไม่ใช่ว่าให้มึงเป็นคนบวกไปงั้นๆเองเพราะกูเชื่อว่าอะไรที่หลุดออกมาจากปากเราแล้วมันมักเป็นไปตามปากถ้าเกิดมึงตื่นมาวันนี้แล้วแบบมึงรู้ป่ะชีวิตกูมันเหนื่อยมากเลยเห็นป่ะ
อืม มันเหนื่อยแล้ว
หน้ามันเหนื่อยแล้วแต่ชีวิตกูแม่งมีแต่เรื่องปังเวอร์มึงแค่พูดอะ
หน้ามันก็ปังเวอร์แล้วอะ
หน้าศีล chemistry มันปาดออกไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าจริงนะเว้ยเพราะว่านิกบอกว่าสมมติว่าเวลาเรากำลังเศร้าอะให้เราพยายามยิ้มแล้วสุดท้ายการ expression บนหน้ามันจะทำให้ความรู้สึกเราเป็นไปตามนั้น
พูดเรื่องบอกเลยชอบที่เลือกอันนี้มาเพราะว่ามันมีเบื้องลึกหนาบางของหนังสือเล่มนี้
ทำไมอะ
ยังไง
กูอ่านยังไม่จบนะแต่ว่ากูอ่านเล่มเนี้ยตอนที่นั่งเครื่องไปกับพวกมึงเขาบอกว่าให้พูดแต่เรื่องดีๆอย่านินทาคนการนินทาคนอะเปรียบเสมือนน้ำผึ้งที่หอมหวานมันสนุกชั่วครู่แต่จริงๆแล้วอะมันทำให้มึงอะไม่ได้เป็นที่รักเหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นือะพอยิ่งอ่านเสร็จอะเรามาอย่านินทากันเถอะพอตั้งกฎปุ๊บอยากนินทาไม่หยุดมีแต่สะกิดกันอะขออีกเรื่องนึง
อ ม ได้
<laughs> เลยแป๊บนึงขออีกทีนึงเดี๋ยวลงแล้วไม่นินทาแล้วสักพักคนเดินผ่านมึงว่าไอ้นั่นมัน
เหมือนพวกแบบตั้งกฎว่าจะลดความอ้วนแล้วอะแล้วจะแบบจะไม่กินแป้งอีกแล้วแล้วก็จะแบบ
ใช่ ขอกินอีกทีนึง
มึงแต่เป็นไฟสักชิ้นหนึ่งว่ะ
พอละนิดนึง
อ๋อแล้วสิ่งที่ดีของหนังสือเล่มนี้ก็คือทุกๆ EP อ่ะมันมีคำใหญ่และแค่หน้าเดียว
เพราะฉะนั้นคือมึงก็จะอ่านแบบสั้นๆได้
มึงเก็ตปะ ใช่
อ๋อแล้วมึงก็จะอ่านเร็วแต่มึงก็ยังอ่านไม่จบ
ใช่
ของมึงไงไปของมึงไป
เอาของกูเล่มที่กูเลือกมามันจะเป็นซีรีส์ที่กูซื้อทุกเล่มของเขานะ
ซีรีส์อะไรอ่ะ
คือเขาคือหนุ่มเมืองจันทร์มีเล่มที่กำลังรออ่านอันนี้คือรออ่าน
ไม่รู้จัก อธิบายหน่อย
หนุ่มเมืองจันทร์เขาจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ
ชัดเจนดีเนาะ
แบบไม่รู้ทำไม
เช่นยังไงหรอหนังสือธุรกิจมันจะสอนอะไร
กูจะไม่ซื้อ คืออันเนี้ยเขาจะพูดถึง
เออ
mindset ของคนที่โตเป็น director เป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเนี้ยเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดแล้วดังที่สุดเรื่องของการเขียนกราฟิกเขาบอกว่าหลายๆคนอ่ะชอบมองว่าคนเราอ่ะต้องทำงานนอก comfort zone แต่คนเนี้ยจะเป็นคนเดียวเลยที่บอกว่าทำไมเราต้องทำงานนอก comfort zone ให้เราอยู่ใน comfort zone มันจะมีแนวคิดบางอย่างที่ทำให้มึงอ่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพออ่านแล้วไอ้เชี่ยกูมี
อืม
motivation ว่ะในการที่จะทำอะไรในการที่จะคิดเฮ้ยทำไมเขาถึงมองแบบนี้ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้แล้วแต่ละซีรีส์แต่ละอันเนี่ยอันเนี้ยคำถามสำคัญกว่า
อ๋อ เฮ้ยแต่เราชอบนะมันเป็น business จริงแต่มันไม่ใช่แบบหลักการ make money มันไม่ใช่อ่ะมันคือ business ของหลักการ
ใช่มันเป็นเรื่องของ
CEO ที่เขาคิดยังไง
ถูกต้องกูมีเยอะมากโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวเนี่ยกูยังไม่ได้อ่านนะแต่กูรู้เลยว่าเวลาอ่านอ่ะมันหมายความว่ามึงไม่จำเป็นจะต้องมองด้านเดียวทุก
อุ้ยดีว่ะ
เออ
อย่างมันมีทุกมุมแล้วแต่ละ
กูเชื่อแหละว่ามึงยังไม่ได้อ่านเพราะ
จิตวิทยาเหมือนกันนะ
ไม่แล้วซีลอยู่อันนี้เป็นเล่มต่อไปที่จะรออ่านแต่ละ
ว่ามัน
เนี่ย
เรื่องอ่ะมันจะเป็นแนวคิดของผู้บริหารใหญ่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาคิดแบบนี้นะ CP เขาคิดแบบนี้ในการสอนพนักงานบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้กูแบบเชี่ยมึงคิดได้ยังไงวะกับคำตอบนี้
อ่าดี เออดีอ่ะแล้วนี่ตรงนี้คือเขาสำคัญหรือว่าอ่านถึงตรงนี้
กูชอบมาก ก็ mark ไว้อันไหนชอบอะไรเงี้ยก็มีเขียนไว้เนี่ยวิธีคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ใช่การเลือกคนแต่เลือกที่จะลงทุนไงด
อืม อ๋อีเออดีว่ะ
แล้วแต่ละเล่มอ่ะมันก็จะแล้วแต่ความชอบ
มาลองสลับ หนังสือกันบ้างปะ
กูไม่เคยเลือกหยิบอะไรแบบที่มันซื้อเลยมึงเชื่อไหม
เอาวะ แล้วกูชอบคิดวิธีคิดแบบนักโฆษณากูเป็นคนไม่มี creativity ไงมึงเข้าใจปะกูก็จะเลือกซื้อหนังสือที่ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้กูไม่ get ทำไมเขาถึงมองเห็นอะไร
อ๋อ
กูก็จะเลือกมันมีอีกเล่มหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับทำไมเขาคิดแบบนักโฆษณาทำยังไงเพราะกูไม่มีไงอีกเล่มหนึ่งที่กูชอบมากๆที่กูเลือกมาคือ
เออชอบ เออ
Surround by It ในชีวิตเราอะแวดล้อมไปด้วยคนหลายๆแบบแล้วมันก็จะเจอคนที่มีความคิดแบบ idiot เกิดขึ้น
เฮ้ยงั้นกูไม่อีเดียละ
ทำไมบางคนมันถึงเป็นผู้บริหารที่พนักงานเกลียดมากๆเราจะรับมือกันยังไงหรือว่าเราต้องปฏิบัติตัวยังไงเวลาเราเจอคนแบบนั้น
กูชอบนะ How to understand those who cannot be understood
ใช่ มันมีคนบางคนที่เราไม่ว่าคุยเท่าไหร่แม่งก็ไม่เข้าใจเขา
จริง
คุยเท่าไหร่ก็ไม่คลิกกับเขาแบบนั้น
หรือบางทีมองเขาไปแล้วแบบมึงคิดอย่างนี้ได้ยังไงมึงมีการกระทำอย่างนี้ได้ยังไงมึงไม่อายเหรอวะมันจะมีจริงๆ
จริงๆมึงแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนไม่เหมือนเราเขาจำแนกมนุษย์ออกเป็นแบบหลายๆสี
มึงว่ามึงเป็นสีอะไรอย่างนี้
<laughs> ยากจัง
กูว่ามึงเป็นสีเหลืองแน่ๆเลย
กูชอบ กูชอบเหลืองก็แดง
อ่ะมึงเลือกสีอะไรถ้าให้มึงเลือก
กูเลือกสีเหลือง
ถ้าเป็นกูนะกูว่ากูเลือกสีเขียว
อย่าแค่เลือกจาก
อ่ะทีนี้กูจะมาดูเพราะมันจะมีลูกศรบอกนะคะสีเหลืองคุณเป็น extrovert สีแดงคุณก็เป็น extrovert มึงเลือกสีอะไรนะ
สีเหลือง
มึงเป็น extrovert กูเลือกสีเขียวกูเป็น introvert เป็น passive เป็น reserve สีฝั่งพวกมึงสองคนน่ะเป็น active เป็น implementer เป็นพวกชอบลงมือทำแล้วก็ relation oriented ชอบแบบ connect อะไรกับคนประมาณ
คนอื่น
เออ
นี้
พอกูอ่านปุ๊บกูรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือการยอมรับว่ามนุษย์เรามันมีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นกูไม่มีความจำเป็นต้องพยายามที่จะไปเข้าใจคนที่กูคุยด้วยแล้วไม่เข้าใจเลย
สนุกอ่ะกูชอบ EP นี้มากเลยอ่ะอ่ะต่อ
อ่ะของยิปของยิป
ของกูมีอยู่3เล่มนะคะที่คัดมาอันนี้ก่อนก็ได้ชื่อว่า Happier Now ก็คือตอนนั้นไปร้านหนังสือแล้วก็สลับกันซื้อหนังสือให้กันกับยิปโซก็คือยิปโซซื้ออันนี้ให้กูเพราะว่าช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่โจทย์ในชีวิตของกูอะกูรู้สึกว่ากูกำลังพยายามจะแกะความเป็น perfectionist ความเข้มงวดที่อะไรกับชีวิตของตัวกูเองออกปรากฏอ่านไอ้เหี้ยเข้ากับชีวิตกูในตอนนั้นแบบสัตว์อ่านไม่จบนะก็คืออ่านถึงที่คั่นนี่แหละยังไม่ถึงครึ่งเล่ม
มาก
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
นะคะ มันคั่นด้วยอันโน เป็นการคนเขียนน่าจะเป็นคนรัสเซียมั้งเขาอะเกิดและโตมาในรัสเซียซึ่งมันจะเป็นประเทศที่ผู้หญิงจะโตมาอย่างสู้ชีวิตอะยากลำบากเสร็จปุ๊บเขาก็มีความฝันว่าเขาอยากจะมี American Dream เขาก็เลย move มาอยู่ที่ US แล้วก็พยายามเรียนภาษาอังกฤษตอนแรกยากมากคือเงินก็ไม่ค่อยมีเป็นคนจนแล้วก็พยายามไต่ขึ้นมาในระบบของสังคมคือต้องเรียนภาษาอังกฤษ connect กับคนโน้นคนนี้ต้องต่อสู้กับพวก racism ใดๆอยู่ดีวันหนึ่งตั้งเหมือนแบบเป็นพวก SME เล็กๆขึ้นมาสร้างแอปขึ้นมาเป็นชื่อว่า Happy หรือ Happier หรืออะไรสักอย่างทำแอปที่ทำให้คนมีความสุขเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาว่าอยากจะมีความสุขเขาก็เล่าว่าฉันเป็น CEO ฉันเคยลำบากอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ฉันมีสามีที่ดีมากสามีรักฉันฉันมีลูกที่น่ารักฉันมีชีวิตที่นี่นี่นี่โอ้โหชีวิตกูแบบ I have this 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 but I'm not happy and I'm CEO of Happy อ่ะเหมือนมึงหน้าตาใหญ่มากของแอปที่ทำให้ผู้คนมีความสุขแต่กู
คนมีความสุข
แต่ตัวเองไม่มี
ทุกข์อยู่อ่ะ
เออ
เขาก็เลยมาเล่าเรื่องของเขาในหนังสือนี้ว่าเขาผ่านมาได้ยังไงบ้างเขาอะเขียน
เฮ้ย
gratitude journal
อืม
every day ในตอนที่เขาพยายามจะฝึกตัวเองก็คือการเขียนสิ่งที่มึงเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่กูไม่เป็น
คือการเขียน
มันเป็นการเหมือนการ appreciate การขอบคุณว่า
อ๋อที่มึงเขียนช่วงนึง
ใช่ว่าวันนี้เรื่องดีที่เล็กมากๆเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันหรืออะไรที่มัน
เออ
positive อะคืออะไร ก็คือฝึกทำไปทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อให้จิตมันดึงความ positive ออกมา
แต่มึงก็ไม่ได้เป็นคนคิดลายนะสมัยก่อน
กูเป็นคนมีห้วงที่แบบเวลากู depress อะไรอย่างเงี้ยกูจะดิ่งมากๆแล้วมันยากที่มันจะแค่ใช้สติของเราดึงตัวเองขึ้นมาได้บางทีเราต้องใช้ mechanism อย่างอื่นช่วยซึ่งอันเนี้ยมันช่วยกูนั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็เลย loosen up ได้นิดนึงตั้งแต่เจอหนังสือเล่มนี้นะคะ
โอเคไปหาซื้อ
ต่อไปค่ะ
เล่มต่อไปเล่มนี้คือเล่มที่เก่ามากมึงต้องดูสภาพมันแย่มากกูได้มาน่าจะมา10 ปีมาแล้วนะคะเป็นภาษาไทยจัดที่ว่าเข้าถึงคนเก้าลัก
เก้าลัก
มึงชอบเล่มนี้มากนี่กูจำได้
กูชอบมากคือตอนกูเริ่มอ่านตอนนั้นกูยังเป็นนักแสดงก็คือแบบอินกับการแสดงทีเนี้ยกูก็ได้หนังสือเล่มนี้มามันเป็น Enneagram นะคะตอนนี้มันดังละหลายคนน่าจะรู้ว่า
อืมใช่
Enneagram คืออะไรหนึ่ง
คืออะไรกูอธิบายสั้นๆให้กับคนที่ไม่รู้นะคะว่า Enneagram เนี่ยคือมันเป็นลักษณะของมนุษย์ที่จำแนกออกเป็นเบอร์ใครเป็นเบอร์อะไรมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดกูอะน่าจะเป็นเบอร์7มั้งกูเป็นจุดเริ่มต้นของเป็นศูนย์ใจมันมีศูนย์หัวศูนย์ท้องศูนย์ใจอะไรหลายศูนย์มากซึ่งแต่ละศูนย์เนี่ยมันจุดเริ่มต้นของความคิดอย่างเช่นสมมุติว่ากูถามว่าเนะหิวไหมเนะจะตอบกูกลับมาว่า
กู เยดโด หิว
ถ้าเป็นกูตอบกูจะตอบกลับมาว่าแล้วเนะหิวไหมเพราะศูนย์กูคือศูนย์ใจมันทำให้คนเรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกันทำไมเขาถึงเริ่มที่จะคิดแบบนี้แล้วมันเป็นการปรับตัวให้เข้ากับแต่ละคนอย่าง
เดี๋ยวกูอ่านให้ พวกมึงชอบอ่านคล้ายๆกันนะเนี่ย
ใช่หนังสือของกูอ่ะเป็นส่วนผสมระหว่างมึงกับมึงก็คืออันเนี้ยมันจะแบ่งคนออกเป็น9ลักษณ์ใช่ไหมอย่างอันแรกนักสมบูรณ์แบบนิยมก็คือเป็นพวก
นี่นั่น
perfectionist อันที่2คือผู้ให้อันที่3เป็นนักแสดงคนโรแมนติกนักสังเกตการคนลบนักเสพประสบการณ์
และในนี้มี
มึง
test ที่กูจะรู้เบอร์กูไหม
ในเนี้ยไม่มี test ในนี้เป็นการอธิบายแบบคร่าวๆคือหนังสือเล่มนี้กูรู้สึกว่ามันไม่ได้ละเอียดมากแต่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ในชีวิตกูในตอนนั้นมากกูจะชอบอ่านอะไรก็ตามที่มันอ๋อโอเคคนลักษณ์หนึ่งคิดแบบนี้เพราะมันจะเขียนเลย
คนแบบนี้เขาคิดอย่าง
ใช่ใช่ใช่
นะว่าแบบจุดที่เป็นจุดอ่อนแอของคนลักษณ์หนึ่งคือนี่จุดกิเลสอะไรที่จะทำให้เขาคล้อยตามกับแบบ
ใช่ กิเลสของเขา
weakness ของคนเนี้ย
เฮ้ยงั้นก็ดีสมมติมึงกำลังเป็นอีมะนาวที่ไม่ได้เป็นตัวมึงเลยสมมติมึงก็อ๋ออีนี่มันน่าจะเป็นเบอร์นี้
เป็นแบบนี้ ใช่ ใช่เอาอันนี้ผสมอันนี้แล้วสร้างเป็นตัวละครที่กูรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ทีนี้มันเสือกมามีประโยชน์อีกตอนหนึ่งตอนนั้นที่กูทะเลาะกับนิกแล้วกูเลิกจำได้ปะ
อืม เออ
กูเลิกกับแฟนแบบชั่วคราวแล้วกูก็หอบข้าวออกของออกจากบ้านตัวเองไปอยู่ที่คอนโดช่วงนั้นนะไอ้เล่มเนี้ยมันอยู่ที่คอนโดกูมันทำให้กูกลับมาคบกับเขาอีกครั้งเพราะหนังสือเล่มนี้
จริงเหรอทำไมอ่ะ
คือยังไงกูก็นั่งอ่านแล้วกูก็อยู่ดีๆคิดขึ้นมาอยากทำ test ว่าตัวเองเป็นอะไรก็คือเข้าไปในอินเทอร์เน็ตง่ายๆเลยแบบหา Enneagram test แล้วก็ทำคือมันอาจจะไม่ใช่ accurate หรือถูกต้องที่สุดแต่ก็คือทำเล่นๆทำเสร็จปุ๊บอ๋อกูเป็นเบอร์นี้เหรอวะแล้วก็นั่งอ่านคนอย่างกูอ่ะโอเคจุดกิเลสเป็นแบบนี้นะเป็นนี่อย่างนี้นะเสร็จปุ๊บอยาก
อืม
จริง
ให้นิกทำอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรโดยที่ตอนนี้กูอ่านจบไปแล้วอ่ะกูมีในใจว่าสมมตินะว่ากูคิดว่านิกต้องเป็นเบอร์4แน่ๆเลยแล้วกูก็แบบตั้งมั่นว่าอีนิกเบอร์4ชัวร์
แล้วสี่จริงปะ
ไม่นิกเป็นเบอร์8
ไม่
ก็คือแบบมึงจัดไปเองว่าเขาต้องเป็นคนแบบนี้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่สักหน่อยแล้วมึง
เขาเป็นเบอร์นี้
จิตกู
นั่นแหละจิตมึงเห็นเขาเป็นสี่เอง
ใช่ จิตกูปรุงแต่งและจิตกู ก่อให้เกิด action ที่ treat เขาจนทำให้เขา shape ออกมาในภาพหนึ่งของกูเป็นเบอร์ 4
เบอร์ 4
แล้วยังมีอย่างนี้ด้วยนะ มีบางเบอร์ที่อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่ อันที่มันแสกหน้ากูแบบจังๆเลยตอนที่กูอ่านแล้วนิกทำออกมาแล้วนิกเป็น8อะแล้วกูก็ยังไม่เชื่อแบบ
เล่าได้เลย
you เนี่ยนะคือ8แล้วกูก็ไปอ่าน8เว้ยแล้วแบบมันไม่ใช่นิกอะเสร็จปุ๊บแบบ you ทำอีกทีได้ปะมันก็ไปทำอีกทีเว้ยแล้วมันก็ได้8จนกูก็เหมือนแบบกลับมาทบทวนกับตัวเองอะซึ่งกูอะทำแล้วกูได้เบอร์1เบอร์1อะ
มึงเป็นหนึ่ง
นิสัยหลักๆก็คือ perfectionist เขาเขียนนะว่าเป็นนักสมบูรณ์แบบนิสัยเหี้ยของคนเบอร์กูอะคือเป็นคนที่ชอบจัดและตัดสินคนอื่นโดยกมลสันดานกูก็ไปอ่านอีกเล่มนึงนะเล่มสีชมพูเล่มต่อว่า1กับ8อยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นยังไงโอ้โหตรงเหมือนดูดวงเนะ
ใช่ตรงมาก
มันเขียนเลยว่าเคมีระหว่างอี1เวลาอยู่กับอี8ในฐานะถ้าเป็นคนรักจะเป็นยังไงแล้วมันคือกูกับนิกมันเขียนด้วยนะว่าถ้าจะอยู่ด้วยกัน how you make it better ปรับปรุงยังไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้คือทุกอย่างที่เขียนมามันตรงไปหมดจนกูต้องแบบ
ตบหน้ามึงซ้ำไปซ้ำมา
จนกูต้องยอมแพ้แล้ว
ขอโทษ
ไม่แสดงว่ามึงกิเลสน้อยแล้วนะมึงหักห้ามในการจัดมากอะ
ใช่ก็ต้องพยายามแบบต่อสู้กับตัวเองนั่นแหละเล่มเนี้ยก็คือเป็นเล่มที่กูชอบมากมึงเอาไปอ่านได้เดี๋ยวกูเอาเล่มต่อให้มึงด้วยเล่ม
การอ่านจบ
เข้าใจคน
สุดท้ายนะคะ
น่ารักอะ
เป็นเล่มที่น่ารักมากเลยเล่มนี้เป็นเล่มที่กูซื้อให้ตัวเองตอนนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลมั้งไปเฝ้าอากงแล้วก็ลงไปร้านหนังสือข้างล่างเราช่วงนั้นเครียดอยากหาอะไร
อ๋อ
อะไรที่รีแลกซ์
ที่แบบ ที่ปกติตัวเองจะไม่หยิบ
ก็เลยเป็นอันนี้
ก็เลยแบบอุ้ยมันเป็นแมวแล้วมันก็ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้วข้างในมันก็มีความเป็นการ์ต
น่ารักเนูาะ
นมีความปัญญาอ่อนมีความ
น่ารักอะ เป็นโคตรเป็นการ์ตูนมึงเลยอะ
เนี่ย
โคตรเป็นอียิปต์เลย
สั้นๆกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยอ่านอะไรแบบนี้มันก็เพลินดีเว้ยที่กู
รู้สึกเหมือนตัวเองโดนนินทาจะต้องทำยังไง เหลือนี้รู้สึกอิจฉาคนที่มีความสุขจังเลย
อ่ะอันนี้ให้ดู ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ไอ้ปายชอบพูดประจำเลยก็คือเป็นหน้าปกของอันนี้เลยนะคะก็คือมีคนบอกว่าอีเมลขาวเธอมันไม่ได้เรื่องเลยนะอีเมลขาวก็รู้สึกเจ็บแล้วอีเมลขาวก็แบบทำไมเขาจะต้องพูดแบบนั้นด้วยฉันมันเป็นคนแย่มากเลยหรือไงนะเพื่อนของอีเมลขาวก็บอกว่าเธอคิดมากไปแล้วป่านเนี้ยหมอนั่นน่ะนั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว
ว่า ค่ะ
เออจริง
แล้วอีเมลขาวก็ จริงด้วย
เฮ้ยมาพากย์การ์ตูนกันเถอะ
ไม่มีเหี้ยอะไรมัน positive ดีไปหาดู
กูถามหน่อยว่า หนังสือประเภทไหนที่มึงรู้สึกว่ามึงเห็นแล้วมึงจะไม่เลือกหยิบมาอ่านเลย
แบบของมึงกูไม่อ่านเลย
ของกู
กูไม่เอาเลย
จริง
กูไม่มีว่ะ
ไม่ชอบ
หนังสือที่กูจะไม่ซื้อเลยคือหนังสือนิยาย
นิยายกูรู้เลยอีปายไม่อ่านหรอก
นิยาย
กูไม่ได้รู้กูไม่ได้จัด
กูอ่ะอ่านนิยายแค่เล่มเดียวเพราะว่ากูจะต้องเล่นละครเรื่องนั้นกูเลยอ่านนิยายเพื่อดูว่า character ที่กูจะเล่นมันเป็นใคร
อ๋อ กูซื้อแต่กูไม่ได้อ่านเพราะกูชอบกลิ่นอีเวนต์หลังๆเนี้ยไปโซน education แล้วมันมีแบบฝึกหัดของเด็กม.ปลายอ่ะ
อ๋อเหรอ
กูชอบไปเปิดดูว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันเรียนอะไรกันแล้วมันแบบยากจังอ่ะ
เราไปซื้อดีแล้วเราลองมาทำพร้อมกัน3 คนเหี้ยสัตว์
เอาปะล่ะ EP หน้ามาลองทำแบบทดสอบเด็กม.6 กันนะคะเรา3คนใครจะห่วยสุดสำหรับเทปนี้นะถ้าเกิดใครมีหนังสือดีๆที่เปลี่ยนวิถีคิดของคนดูมาแล้วมาแชร์กันได้เพราะพวกเราก็อยากไป
เราก็จะไปซื้อมาบ้างนะคะบ๊ายบาย
ซื้อมาอ่านบ้างเหมือนกันนะคะ
เย้อ่านหนังสือกันให้เยอะขึ้นนะคะเราก็จะอ่านเยอะขึ้นด้วยจะพยายาม
ให้จบเล่มจ้ะ
ให้จบเอาอันนี้ให้จบก่อน
ให้จบเล่มแต่ The Secret ปังมึงลองอ่านดิ
โอเคสลับกัน
เฮ้ยมึงเดี๋ยว Secret สนุกมากมีหนัง
กูไม่รู้ว่าหนัง The Secret อยู่ไหนอะใครรู้บอกหน่อยดิกูอยากดูอะมันมีหนัง
เกี่ยวกับหนังสือมีเหรอ
The Secret มี
อ๋อเหรอ
ไม่